ปอมีความเชื่ออยู่ว่าถ้าเกิดเรามีความตั้งใจทำอะไรแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำแล้วก็ฝึกฝนแน่นอนก็คือเป้าหมายของเราที่เราอยากจะเป็นอยากจะไปมันก็ได้แน่นอนค่ะการที่เป็นผลิตโดยที่ปอมี คิว ซี อยู่ในตัวปอก็จะรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่ควรทำกับไม่ควรทำเมื่อไหร่ที่ปอรู้ว่าอะไรที่ควรทำกับไม่ควรทำปอก็จะวางแผนตั้งแต่ต้นเลยว่าปอจะไม่เดินทางนี้เพราะจะทำให้ผลิตสินค้าออกมาไม่ได้คุณภาพโอกาสคือการเรียนรู้ในทุกๆนาทีค่ะเราได้มีการเรียนรู้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาโอกาสเหล่านี้มันก็จะผ่านไปถ้าเกิดเรามีความใส่ใจหรือว่าเรียนรู้มันก็จะเป็นผลดีกับเราแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นา
สวัสดีจ้าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ปอเริ่มงานเลยเนาะเนี่ย
อ่าใช่ค่ะพี่นา
พี่อยากรู้ว่าปอเข้ามาอยู่ในรั้วซีพีแรมได้ยังไง รู้ได้ยังไงว่าที่นี่เป็นองค์กรที่เราเรียนรู้อะไรได้เยอะเลย
อือฮึค่ะ
อะไรคือจุดตัดสินใจให้เดินเข้ามาที่รั้วนี้
อืมค่ะพี่นาก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือก่อนที่ปอจะมาสมัครในส่วนของบริษัท ซีพีแรมเนี่ยปอก็คือทำงานมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ กำลังมองหางานใหม่อยู่ค่ะแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับบริษัทกำลังเปิดรับสมัครในส่วนของเจ้าหน้าที่ คิว ซี ค่ะปอก็เห็นว่าบริษัท ซีพีแรมเนี่ยเป็นเครือ ซี พี มีความมั่นคงแล้วก็เป็นมีชื่อเสียงปอก็เลยตัดสินใจที่จะยื่นใบสมัครเข้ามาสมัครที่บริษัท ซีพีแรมแล้วก็ได้มีโอกาสได้คัดเลือกก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ ซีพีแรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะก็คืออายุงานก็คือประมาณ สิบเจ็ด ปีค่ะพี่นาแล้วก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งในส่วนของผู้จัดการฝ่ายเตรียมงานวัตถุดิบค่ะ
พี่เห็นปอทำงานปอพลังปอเยอะมาก แล้วก็ ปอเป็นเด็กที่คิดบวกจริงๆซึ่ง
อือฮึค่ะ
น้อยคนจริงๆนะที่จะคิดบวกได้เยอะขนาดปออยากรู้ว่าปอมีเทคนิคอะไรที่ทำให้ตัวเองอ่ะคิดบวกได้ขนาดนี้
อืมค่ะจริงๆก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นตามที่พี่นาบอกเพียงแต่ว่าปออ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะแล้วก็จริงๆแล้วตอนสมัยที่จะเริ่มเข้ามหาวิทยาลัยปอไม่ได้แบบมีความเฉพาะเจาะจงว่าจะเลือกเรียนสาขาไหนค่ะพี่นาเพียงแต่ว่าอยากเรียนให้สูงๆแล้วก็อยาก มีงานทำแล้วก็มีรายได้เพื่อที่จะดูแลครอบครัวเนื่องจากว่าปอเป็นพี่สาวคนโตก็อยากจะ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องสาวค่ะปอมีน้องหนึ่งคนค่ะในในทุกๆด้านก็อยากจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องแล้วก็ในส่วนของตอนสมัยมัธยมอะค่ะพี่นาก็คือปออยากเรียนในส่วนของงานพิมพ์ดีดหรือว่างานสรุปข้อมูลต่างๆอย่างเช่นงานเลขาปอก็ไป ลงสมัครในส่วนของงานพิมพ์ดีดพอลงสมัครไปแล้วปอก็ไปเรียนแล้วก็ปรากฏว่าปอก็สามารถพิมพ์ดีดได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็สามารถจับประเด็นได้จนเก่งฉะนั้นปอมีความเชื่ออยู่ว่าถ้าเกิดเรามีความตั้งใจทำอะไรแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำแล้วก็ฝึกฝนแน่นอนก็คือเป้าหมายของเราที่เราอยากจะเป็นอยากจะไปมันก็ได้แน่นอนค่ะ ปอตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรีค่ะคณะอุตสาหกรรมเกษตรจากสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะแล้วก็หลังจากที่ปอเรียนจบเนี่ยปอก็ได้ทำงานตรงสาขาแล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในส่วนของ ซีพีแรม ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของ คิว ซี โซนสุขซึ่งในบทบาทที่ปอได้รับก็คือจะเป็นการควบคุมคุณภาพของสินค้าในส่วนของรายการผลิตปอมีความเชื่อว่าสินค้าของเราผ่านการตรวจสอบจาก คิว ซี แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเป็นไปตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ จริงๆสิ่งที่ปอคิดเลยเนี่ยปออยากทำงานที่เป็นสายออฟฟิศมากกว่าอย่างที่ปอบอกก็คือปออยากเรียนรู้งานพิมพ์ดีดงานจับประเด็นเรื่องของการประชุมก็คืออยากจะเป็นเลขาไกลๆไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาอยู่ในสายโรงงานตั้งแต่ปอได้ร่วมงานกับบริษัท ซีพีแรม เนี่ยได้เห็นการทำงานที่อยู่ในสายการผลิตเป็นโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็มีความคิดที่จะเปลี่ยนมุมมองตลอดเวลาไม่ไม่ยึดติดกับการทำงานแล้วก็ในทุกๆวันเนี่ยก็คือมีให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาก็ มีความสนุกแล้วก็คิดว่า เราคงเดินมาถูกทางแล้วค่ะ
จากการที่ปอทำงานมาสิบกว่าปีเนี่ย ปอมีความรู้สึกอะไรที่พิเศษที่สุดเลยจากการที่มาอยู่ในรั้วของ ซีพีแรม นี้
ค่ะปอได้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการนวัตกรรมค่ะชื่อโครงการเครื่องดักจับหายค่ะซึ่งเป็นเครื่องที่ทาง ซีพีแรม เนี่ยจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดเศษสิ่งแปลกปลอมเพื่อไม่ให้ติดไปกับสินค้าของ ซีพีแรม ค่ะเราต้องคิดในส่วนของการนำเครื่องจักรเข้ามาทดแทนคนเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยเราพบปัญหาเรื่องของสิ่งแปลกปลอมที่ติดมาจากซัพพลายเออร์เนื่องจากว่าซัพพลายเออร์เนี่ยจัดการไม่หมดค่ะแล้วก็บริษัท ซีพีแรม เองเนี่ยก็คือจะต้องมีการเคาะสิ่งแปลกปลอมออกเพื่อไม่ไม่ให้ติดไปกับบรรจุภัณฑ์แล้วก็จะติดไปกับสินค้าเราได้ฉะนั้นในส่วนของการนี้ก็ขอเอ่ยชื่อค่ะก็คือจะมีพี่ป้อมโสพลจันททังค่ะเป็นที่ปรึกษากลุ่มโดยการทำงานของเราเนี่ยก็คือจะเป็น production แล้วก็ปอเนี่ยเป็น คิว ซี ที่มีโอกาสผลักดันในเรื่องของคุณภาพเราจะทำงานเป็น cross functional team ค่ะโดยที่งานหรือว่าโปรเจกต์ของเราก็คือจะทำงานร่วมกันแล้วก็ได้มีโอกาสโปรเจกต์เนี้ย ได้ส่งเข้าประกวดแล้วก็ได้ผ่านเข้ารอบในส่วนของ President Award ค่ะสิ่งที่ประทับใจในการทำงานของ ซีพีแรม นอกจากการทำงานแล้วเนี่ยปอมีความประทับใจในส่วนของ ซีพีแรม ก็คือไม่ได้แบบเหมือนใช้งานอย่างเดียวเขาก็จะให้เรามีความรู้แล้วก็เปิดเวทีให้ show and share ค่ะซึ่งการเปิดเวทีให้ show and share เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับให้พนักงานเนี่ยมีความกล้าแสดงออกแล้วก็คิดสิ่งใหม่ๆเป็นการเพิ่มคิดนวัตกรรมค่ะเพื่อที่จะให้องค์กรเนี่ยการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะพี่นา
เท่าที่พี่รู้อ่ะปออยู่ คิว ซี มาตั้งแต่เริ่มงานเนาะแต่ล่าสุดได้ข่าวเปลี่ยนงาน
ใช่ค่ะ
โอนย้ายหน่วยงานแล้วมีความรู้สึกยังไงกับ first job rotation ที่ยิ่งใหญ่เลยในครั้งนี้
อืมค่ะก็ กับการเปลี่ยนงานครั้งนี้ปอก็มองว่าเป็นเรื่องของความท้าทายความสามารถของตัวปอเช่นกันค่ะก็คือเดิมเนี่ยปอดูแลในส่วนของการควบคุมคุณภาพเป็นฝ่าย คิว ซี แล้วเราก็ได้รับมอบหมายในส่วนของฝ่ายเตรียมผลิตที่เราจะต้องดูให้กว้างขึ้นซึ่งการดูที่กว้างขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีการฝึกฝนในส่วนของแนวคิดมุมมองเพื่อให้เรามองภาพขององค์กรได้ในหลายๆมิติค่ะพี่นาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องขอขอบคุณผู้บริหารค่ะที่ไว้วางใจปอในเรื่องของการที่มอบหมายให้ปอมา ดูงานในส่วนนี้ค่ะ ทำให้ปอต้องมีความขยันมากขึ้นแล้วก็ตั้งใจมากขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยการที่เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องไปเห็นที่หน้างานจริงแล้วก็ลงดูสภาพการทำงานที่จริงๆเราถึงจะสามารถคิดต่อยอดแล้วก็ปรับปรุงได้อย่างจริงๆค่ะปอมีความเชื่อว่างานที่ที่เราทำเนี่ยไม่มีงานไหนที่เราทำไม่ได้ขอให้เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความใส่ใจถึงแม้ว่างานที่เราทำเนี่ยมันจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยขอให้เราได้ทำเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองแล้วก็กับทีมงานของเราแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในการทำงานก็ขอให้เราคิดอยู่เสมอว่าเป็นการบริหารในส่วนของธุรกิจของครอบครัวเราถึงแม้ว่าในส่วนของการใช้ทรัพยากรต่างๆก็คิดเปรียบประหนึ่งว่าเป็นของเราเองแล้วก็ขอให้เรามีความตั้งใจแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของงานนั้นๆค่ะที่สำคัญค่ะอยากจะให้น้องๆเนี่ยทุกคนมี work life balance มีความสุขกับการทำงานในบ้านหลังนี้ค่ะ บทบาทหน้าที่ในส่วนของ คิว ซี ก็คือเป้าหมายเราก็จะต้องควบคุมคุณภาพให้ได้สินค้าเป็นไปตามที่ลูกค้าต้องการเดิมเนี่ยเป็น คิว ซี ก็คือจะดูแลอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนค่ะตอนนี้คือเปลี่ยนบทบาทมาดูแลในส่วนของการจัดการในส่วนของฝ่ายผลิตซึ่งตอนนี้ก็คือดูแลพนักงานอยู่ประมาณหกร้อยกว่าคนค่ะซึ่ง บทบาทหน้าที่นี้ก็คือถือว่าเราต้องดูแลคนมาเป็นอันดับหนึ่ง ฉะนั้นเราต้องตั้งสติแล้วก็คิดให้รอบคอบอย่างที่ปอบอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยเราต้องฝึกฝนในส่วนของการเปลี่ยนมุมมองแนวคิดเพื่อให้เข้าใจองค์กรมากขึ้น เราจะไม่ได้มองแค่มิติเดียว เราต้องมองหลายๆมิติเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี การจัดการคนเยอะจริงๆแล้วเรามองว่าเราต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มองว่าการที่คนหนึ่งคนเราไม่สามารถจะให้เขาเป็นอย่างใจเราได้ เหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ ในการที่เราทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ย คนก็เหมือนจิ๊กซอว์ ก็คือจะต้อง บางคนก็เก่งด้านนี้ บางคนก็เก่งอีกด้านหนึ่ง เราจะทำยังไงให้เขาทำงานแล้วก็อยู่ร่วมกันได้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายค่ะ จริงๆแล้ว ฟังก์ชัน คิว ซี กับฟังก์ชันผลิตก็ไม่ได้แตกต่างกันสิ้นเชิง ฉะนั้นการที่เป็นผลิตโดยที่ปอมี คิว ซี อยู่ในตัว ปอก็จะรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่ควรทำกับไม่ควรทำ เมื่อไหร่ที่ปอรู้ว่าอะไรที่ควรทำกับไม่ควรทำ ปอก็จะวางแผนตั้งแต่ต้นเลยว่าปอจะไม่เดินทางนี้ เพราะจะทำให้ผลิตสินค้าออกมาไม่ได้คุณภาพ ที่เขาเรียกว่า คิว ซี Mind ซึ่งปอเอาจิตวิญญาณที่เป็นของ คิว ซี แล้วก็เอามาผนวกกับการบริหารจัดการในเรื่องของคน ในเรื่องของการทำเอาท์พุตให้ได้ตามเป้าหมายต่อวัน ก็คือจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ปออยู่ที่นี่มาก็นาน ปอมองว่าอนาคตของ ซีพีแรมอ่ะจะไปยังไง และเราจะไปยังไงกับอนาคตที่เราคิดว่า ซีพีแรมไปในทิศทางนั้นอ่ะ เราจะไปยังไง
ตั้งแต่ปอได้ร่วมงานกับบริษัท ซีพีแรม เนี่ย ปอมองว่าบริษัทนี้มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีค่ะ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที สามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ ปอมองว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่แข็งแกร่งค่ะ แล้วก็สามารถที่จะผลิตกำลัง ด้วยทรัพยากรบุคคลที่มีอยู่ แล้วก็สามารถที่จะ สร้างสร้างสรรค์หรือว่าพัฒนาบุคคลเพื่อให้ได้ผลงานออกมาเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกค่ะพี่นาปอเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์องค์กรค่ะ ที่ว่าเรามุ่งมั่นในการส่งมอบอาหารคุณภาพ เพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ ด้วยบทบาทที่ปอได้รับมอบหมายในส่วนของการดูแลในเรื่องของการผลิต ปอจะสานต่อวิสัยทัศน์นี้โดยการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพ ให้เป็นที่ยอมรับแก่คนทั่วโลก ทั้งด้านความปลอดภัยอาหาร ความอร่อย และคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ค่ะก็คือโอกาสคือการเรียนรู้ของเราเนี่ยปอมองว่าทุกๆวันที่เรามาทำงานเนี่ยมันเป็นโอกาสหมดเราได้มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาเพื่อทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันของตัวเราเองหรือว่าการทำงานเนี่ยเป็นโอกาสทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนรู้สำหรับชีวิตของเราฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการได้รับมอบหมายให้ทำงานหรือว่าการปรับปรุงงานต่างๆถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราฝึกฝนในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเพื่อให้เรามองในส่วนของปัญหาเราต้องหาทางออกให้ได้ฉะนั้นเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมามันต้องมีทางออกแน่นอนเพียงแต่ว่าเราต้องตั้งสติแล้วก็คิดก่อนว่า เราควรที่จะแก้ไปในทางทิศทางไหนเพื่อให้มันลงตัวมากที่สุดค่ะโอกาสคือการเรียนรู้ในทุกๆนาทีค่ะปอมีความรู้สึกว่าเราได้มีการเรียนรู้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ใจหรือว่าลงรายละเอียดหรือว่าดูกับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาฉะนั้นโอกาสเหล่านี้มันก็จะผ่านไปถ้าเกิดเรามีความใส่ใจหรือว่าเรียนรู้มันก็จะเป็นผลดีกับเราแน่นอนค่ะ
อ่าเราคุยแต่เรื่องงานเรามาคุยเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่าเพราะว่าสิ่งหนึ่งของ Happy Workplace ใน ซีพีแรม คือ Work Life Balance พี่เห็นปอแข็งแรงมากอ่ะปอไม่ป่วยไม่อะไรแล้วยังวิ่งยังอะไรด้วยอ่ะ ปอมีหลักในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองยังไงเผื่อพี่นำไปใช้ได้
อ๋อค่ะพี่นาก็คือปอเนี่ยจะเป็นคนให้ความสำคัญกับสุขภาพมากเป็นพิเศษเนื่องจากว่าปอมีความเชื่อว่าถ้าเกิดร่างกายเราอ่ะแข็งแรงเราก็จะมีสมองในเรื่องของการพัฒนาให้กับองค์กรได้หรือการดูแลครอบครัวได้ฉะนั้นปอก็จะแบ่งเวลาในการออกกำลังกายค่ะก็คือจะประมาณ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ค่ะพี่นาแล้วก็ถ้าเกิดได้มีโอกาสเนี่ยปอก็จะไปลงสมัครในส่วนของการวิ่งค่ะปอก็มีลงในการวิ่งฮาล์ฟมาราธอนของบางแสนแล้วก็จันทบุรีค่ะก็คืออยากจะเชิญชวนให้น้องๆทุกคนค่ะมาออกกำลังกายค่ะ
มันมีจุดอะไรทำไมปอถึงเลือกวิ่งเพราะว่ากีฬาที่ข้างบนมันก็จะมีห้องยิมมีโต๊ะปิงปองมีคอร์ตแบดมีเครื่องออกกำลังกายให้ทำไมปอถึงเลือกที่จะเล่นกีฬาวิ่ง
อืมก็ที่ปอเลือกเล่นกีฬาวิ่งอ่ะก็คือปอชอบกิจกรรมที่เป็นกลางแจ้งแล้วก็เวลาที่ปอวิ่งไปเนี่ยปอมีความรู้สึกว่ามันได้ปลดปล่อยค่ะก็คืออย่างเราทำงานเครียดมาเนี่ยเราก็วิ่งปกติอ่ะปอจะเป็นคนวิ่งที่สวนสาธารณะค่ะก็คือจะไม่ได้วิ่งลู่ปอมีความรู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งแล้วก็ขณะที่เราวิ่งไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะคิด ต่างๆถึงนกถึงชีวิตถึง การมีอยู่ของเรามันไม่ได้แค่การทำงานนะคะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้วิ่งเสร็จหรือว่าได้ผ่อนคลายตรงนี้มันก็จะเหมือนมีพลังเพื่อที่จะทำให้เราเดินต่อไปได้ค่ะพี่นาค่ะ
อืมเอาจริงๆว่านอกจากวิ่งแล้วปอยังเล่นอะไรได้อีกบ้างอ่ะ
ตอนสมัยมัธยมค่ะปอเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลค่ะพี่นาก็คือเป็นตัวแทนของ โรงเรียนก็คือไปแข่งปอเป็นตัวตบอยู่หน้าเน็ตเลยค่ะพี่นาแล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือปอได้เข้าศึกษาต่อแล้วก็ไม่ได้มีโอกาส กลับไปได้เล่นวอลเลย์บอลก็เห็นมีสนามวิ่งเราก็เลยเปลี่ยน วิธีการออกกำลังกายของเราก็คือตอนแรกก็เดินก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ วิ่งค่ะการวิ่งเดิมเนี่ยปอก็คือลงฮาล์ฟมาราธอนก็คือจริงๆเป้าหมายปอสักหนึ่งครั้งเนี่ยก็คืออยากจะได้ฟูลมาราธอนก็คือจะเป็นการวิ่ง สี่สิบสอง กิโลที่สนามบางแสนค่ะ
ทำไมปอถึงเลือกบางแสนอ่ะพี่เห็นมีหลายที่นะไม่ใช่บางแสนที่เดียวเราอยากเที่ยวทะเลหรือ
ใช่ปอจริงๆแล้วอ่ะบางแสนเนี่ยเป็นสนามแรกที่ปอลงในส่วนของการวิ่งฉะนั้นปอก็มีความประทับใจในส่วนของการลงสนามแรกแล้วก็ตลอดระยะทางในการวิ่งอะค่ะพี่นาก็คือเขาก็จะมีวิวมี มีเพื่อนร่วมทางรู้สึกว่ามีความประทับใจกับสนามบางแสนค่ะ
พี่เห็นหลายคนเขาวิ่งอ่ะแล้วก็เป้าหมายทุกคนอ่ะคืออยากไปฟูลมาราธอนอ่ะ
ค่ะพี่นา
อันอันนี้สงสัยส่วนตัวว่าทำไมเราต้องไปถึงฟูลมาราธอนด้วยอ่ะ
อือฮึค่ะพี่นาจริง
ฟูลมาราธอนมันตอบโจทย์อะไรเราในชีวิตหรือเปล่าหรือ เป็นการที่เราชนะตัวเองชนะอะไรในใจเราไหม
ก็คือก่อนอื่นเลยเนี่ยคนที่วิ่งเนี่ยจะรู้ดีว่าจะต้องมีความอดทนมากๆเวลาที่วิ่งไปเนี่ย ตลอดระยะทางในการวิ่งเนี่ยมันมีความเหนื่อยอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเกิดเราข้ามจุดที่มันเหนื่อยไปได้มันก็คือจะเป็นจุดที่เหมือนทำให้ร่างกายเราแข็งแรงค่ะพี่นาฉะนั้นการวิ่งฟูลมาราธอนแน่นอนคุณต้องมีความอดทน ฝึกความอดทนเป็นหลักเลยเวลาที่เราวิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาความอดทนตรงนั้นแหละก็คือสามารถที่จะกลับเข้ามาในเรื่องของการบริหารจัดการของการทำงานการใช้ชีวิตครอบครัวก็จะต้องมีความอดทนค่ะ
ตลอดที่ทำงานมาปอรู้สึกยังไงกับคำว่า ซีพีแรมกับบ้านหลังนี้
ปอถือว่า ซีพีแรมเป็นบ้านหลังหลังที่สองเลยค่ะแล้วก็ปอมีความประทับใจในตัวองค์กรของ ซีพีแรมอย่างที่บอกก็คือเขาไม่ได้ให้ทำงานอย่างเดียวเขาจะส่งเสริมในเรื่องของความรู้การที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆได้แล้วก็ปอได้ร่วมงานกับผู้บริหารหลายๆท่านของ ซีพีแรมซึ่งมองว่าท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่ดีที่จะพาบริษัทของเราเนี่ยไปให้ ไกลทั่วโลกได้แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือจะมีกิจกรรมต่างๆไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานก็คือจะเข้ามาสอดแทรกให้ทำงานมีความสุขและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือผู้บริหารทุกท่านจะให้ความเป็นกันเองแล้วก็ดูแลเราเหมือนเราเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องซึ่งถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดีของ ซีพีแรม ค่ะ
สุดท้ายปออยากฝากอะไรถึงทุกคนไหม
อยากจะฝากถึงทุกๆคนค่ะก็คืออย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว สิ่งที่ มีโอกาสที่จะเรียนรู้เราต้องพยายามหามาเติมเต็มให้กับตัวเราก็คือจะต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเรียนรู้เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเราถ้าเกิดเรามีความเชื่อมั่นให้กับตัวเราแล้วเนี่ยปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่ผ่านเข้ามามันก็จะแก้ปัญหาแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการทำงานค่ะ
เท่าที่คุยกันมาเอาที่พี่รู้สึกนะว่า ปอจะเป็นคนที่ พี่ให้คำนิยามว่านักสู้
อือฮึ
บวกกับนักเรียนรู้สิ่งที่ปอทำคือสิ่งใดที่ไม่รู้ build to be ได้ learn to be ได้สิ่งเหล่านี้ดีกับตัวเองนะ แล้วมันจะต่อยอดชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวของปอได้ ไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นาค่ะ